ห้วยแร้งจังหวัดตราด นะ เราจะบุกเข้าไปดู สวนนะ ด้านบนเป็นยางนะครับ ด้านบนเป็นยาง ในสวนนี้มีทั้งมังคุดนะ ในยางเนี่ยด้านหน้าๆจะมีสับปะรดด้วยนะครับ มี ยางมีมังคุดมีทุเรียน มีโอ หลายอย่างผสมกัน เป็นสวนที่ปลูกแบบ ผสมผสานนะครับนี่ ให้ดูมังคุดนี่ ลูกยังเขียวๆอยู่เลย <laughs> นี่ขนาดเดือน เมษาหลังสงกรานต์แล้วนะ นะครับ ปีนี้มังคุด ออก นี่ ออกช้าพอสมควรนะครับยังเขียวอยู่เลย ยังเก็บไม่ได้นะ ต้นไหนที่มันสุกแล้วนะครับเมื่อ ปลายปลาย มีนาโลละร้อยสามสิบกว่าบาท นะ หน้าสวน เมื่อช่วงสงกรานต์นะเริ่มมีบางต้นสุกแล้วนะครับเริ่มเยอะ ก็เหลือโลละแปดสิบห้าบาท วันนี้เหลือประมาณ เจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ นะ เราก็ ไปเรื่อยๆนะ เห็นมังคุดเรายังเล็กๆอยู่เลย นะครับ ออกไม่ทันนะ ออกไม่ทัน นะครับ <laughs> อ่ะ มาเดินหน่อยค่ะ
พ่อค่ะไม่กลัวฝนเลยเหรอ
มันไม่ได้เอาร่มลงมาค่ะ
นี่นี่นี่
อันนี้คืออะไรคะ โอ้ย อันนี้คืออะไรคะ
โอ้
อันนี้คือมังคุดค่ะ
ลองกอง
ลองกองค่ะ
ลองกอง
ไม่ใช่อ๋อลองกอง
ลองกองยังเล็กๆอยู่เลยยังเพิ่ง ยังเพิ่งออกนะ นะครับ
นี่
โอ้ฝนตกหนัก
อ่ะเจ้าค่ะ
ไปหลบที่บ้านก่อน
อ่า
โอเคเดี๋ยวขอโน้ต
ครับไปไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
โอเค
ไปด้วยกันฝนตกหนักไม่ได้เอาร่มลงมา <laughs> เดินเดินอยู่
ต้องไป ต้องไปที่ร่มๆค่ะ
อ่าไปค่ะ เดินเดินอยู่ฝนตกเฉย อ่าไปค่ะเปียกหมดแล้ว
หนูไม่เปียกเลย
<laughs> เราเปียกหมดแล้วไปไปหลบในบ้านกันไปเดินเข้าไป
ไม่ใช่
เดินไปเดินไปอ่ะ
เพราะ
น้องวินถือน้องวินถือเริ่ม
อันนั้นมาเก็บของ
น้องวินถือเริ่มอ่าไป ไปไปไป อ่า <laughs> เปียกหมดอ่า
บอกให้ต้นมานั่งตรงนี้ค่อยมานี่บอกให้ต้นมานั่งตรงนี้มา
อ่า เรามา
เขาต้องหาว่าตรงนี้ค่ะ
หลบ หลบในนี้หลบในนี้เก็บของแป๊บหนึ่ง นะ
อ๋อไม่มีพัดลมนี่ไง
ฮะเดินมาดีๆฝนตกซะอย่างนั้น
โอ้ลมเย็นที่พัดลมนี่นะ
นี่เรา หลบมา หลบฝนนี่ นี่มังคุดอันนี้สุกแล้วนะครับ ลูกตรงนู้นยังไม่สุกเมื่อกี้ บางต้นยังเล็กๆอยู่เลย นะยังเขียวอยู่เลยอันนี้สุกแล้วเรียบร้อย
ลองกล้อง
นะ ทานได้นะลอง บิดหน่อยบิดหน่อย อ่าจะได้ดูว่าข้างในเนื้อเป็นอย่างไร
หม่ำหายไปแล้วแหละ
นี่
แม่
อ๋อ
แม่ มันเสียไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวลูกนี้เสีย
เออเสียทิ้งไปเสียทิ้งไป เอาแล้วไปเอาใหม่
เสียเราทิ้งไปนะครับ
แล้วไปเอาให้ใหม่แป๊บนึงไปอยู่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหาใหม่เดี๋ยวเราไปหาใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาให้ฝนหยุดก่อน
หนูเก่ง เหรอ
นะ อ่ะ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาให้
ไม่เป็นไรค่ะ
หลานแม่ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเอา
อ่ะ น้องพิน
ฮะ
คุยกับต้น
อ่ะ เราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
เราอยู่ที่ตาโหนค่ะ
อืมเป็นสวนนะ
เป็นสวน
มีต้นอะไรบ้าง
มีต้นยางแล้วก็มีต้น ลองกองแล้วก็
อืม
แล้วก็มังคุด
อ่า แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ทุเรียน
ทุเรียน
แล้วมีต้นกล้วยอยู่แถวๆนั้นด้วย
นู่น อ่ามีกล้วยด้วยเนาะอืมแล้วสับปะรดอยู่ตรงไหนคะ
สับปะรดเหรออยู่
อยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าค่ะ
อ่า แล้ว อุ้ยนี่ยาง ที่ตัดไว้นี่น้ำลงมาหมดแล้ว <laughs>
แม่ไม่ได้ตกเลยที่ไหน โอ้ไม่เคยตกเลยฝนตกมาเอง
ดีนะหนูพกร่มมา
โอ้โหเก่งมากค่ะ สองแก้มนี้ ดีนะ รถใครเข้ามาก็ไม่รู้ จอดแบบไหน นะรถมันเรือตรงนู้นอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าเอารถมาจอด
สรุปฝนตกเราถ่ายต่อไม่ได้นะครับ ตอนนี้ กำลังนั่งรถคันนี้กลับไปเอารถเราที่จอดไว้อีกข้างหนึ่ง เมื่อกี้เราเดินมา ลึกก็เลย ไม่สามารถถ่ายต่อจนจบได้ นะครับฝนตกหนักพอดี นะ เป็นไงบ้างคะ
เอ่อ
สนุกไหมมา
สนุกค่ะแต่
เป็นไง
ก็ฝนตกเลย
ฝนตกหนักนะ
ฝนตกหนักเพราะว่าแม่หนูมามาตัดยางด้วยเพราะว่าที่ที่ห้วยแล้งก็ตกเหมือนกัน
ทำ ใช่
เพราะว่าตกอีกรอบนึง
อ่า
เมื่อกี้ก็ตกเหมือนกัน
ใช่จ้ะ
นะคะ
เดี๋ยวเราต้องรีบออกไม่งั้นเดี๋ยวรถเราจะออกไม่ได้เพราะว่า ในนี้จะกลายเป็นโคลนหมดแล้ว
อ่าฮะ
อ่า
โอ้โหน้ำไหล